โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ผมหยิบมาเป็นทางของ Ishar ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผม เรามาดูกันซิว่า Ishar ในตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ย โอเคหรือเปล่า ตอนนี้ออกของเป็นของออกเป็นของโรมก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะออกล้าง เราจะมาล้างแรดเวลาแรดไถ ออกล้างมาครับ Ishar ก่อนหน้านี้เป็น mage นะครับ เป็นตัวที่อยู่ในตำแหน่งของ mage แต่ตอนนี้ทางกาลิน่าเขาได้เปลี่ยนตำแหน่งมาเป็น support เราก็จะเอา Ishar มาเล่นในตำแหน่ง support กัน ตัวครบครันครับ มีทั้ง stun มีทั้งล็อกนะฮะ ถ้าสองเป็นการ stun ถ้าหนึ่งว่าเก็บ stack ครบจะเป็นการทำจังหวะ นี่ครับผม การเก็บ stack ก็ไม่ยากครับ ใช้ท่าหนึ่งไว้ให้โดนศัตรู การเก็บ stack ได้สองครั้ง พอครั้งต่อไป skill เขาจะเปลี่ยนครับ อืม เวลาสักพัก ขอเวลาสักพัก สวยครับ สวยครับ สวยครับผม นี่ความดีของ เอ้ยนี่ความดีของ เอ่อ Ishar คือ เราแทบไม่ต้องทำอะไรนะแค่ปล่อยท่าหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเด็กเราก็จะไปจัดการนี่เรายืนเฉยๆให้ เด็กเราตี เออตะแตะตะแตะพอเด็กเราจะตายจะตายไหมจะตายไหมโอ้โห นึกว่าจะตายแล้วนะฮะ ตัน ตันกับ อันตีก็เป็นการล็อก ล็อกแบบนี้เราแบบนี้เราเราเราก็รีบหนีเราก็รีบหนีเพราะเรากำลังจะตายกันทั้งคู่ กลับบ้านครับกลับบ้านก่อนครับกลับบ้านก่อนครับให้เพื่อนกลับบ้านไปก่อนครับผมตีนกก่อนครับ ก่อนหน้านี้ตอนเปิดตัวมาแรกๆ Ishar เป็น mage ใช่ไหมครับผมเคยเอาไปเล่นในตำแหน่งของ roam แล้ว ซึ่งบอกได้เลยว่า โหดมาก นะ ป่วนแรง นี่ล็อก เขาจะมาเอาผม ก็โดนตันยับยับ ผมได้ฆ่า หมีเราแรงมาก นั่นนั่นนั่นจะทำอะไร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  ทำอะไรมาสิมาสิมาสิ ดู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 เด็กผมครับดูเด็กผม <laughs> เด็กผม ไล่ไปตียันนู่นนี่ครับผม อยากโดนเหรอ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  เด็กผม โอ้โหแลกกันไปครับ เด็กผมแม่งโคตรโหดอะ แม่งบ้าจัดเวลาผมตายคือแบบมันหัวร้อนอะ เหมาะกับการเป็นเอก Ishar เหมาะกับการนำไปเล่นในตำแหน่งโรมมากกว่านะครับ เพราะตัวเขาป่วนมาก แต่ไม่ใช่ว่าเล่นในตำแหน่งเมดไม่ดีนะครับเล่นในตำแหน่งเมดก็ดี แต่ตัวเขาเวลาเอาไปเล่นในตำแหน่งเมดแล้ว มัน ดู ไม่ค่อย มีบทบาทเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมนี่ครับนี่ครับ การทำจังหวะมีเห็ดไปแจกครับผม <laughs> อันติครับขัง ล้าง แตก บอกเลย สุดจะปวน และเด็กเรานี่ก็ใช่ว่าจะบางนะเด็กเรานี่ถือว่าถึกใช้ได้เลย ตีเข้าไปลูก นี่ เอาจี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  อือหือตีมันลูกตีมันตีมันตีมันดูหัวร้อนครับหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนนี่ ไล่ตีจนตัวตาย โคตรจะสุด ฮะตอนนี้ฆ่าไปเจ็ดแล้วนะครับโรมมิ่งภาษาอะไร ตุ้ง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 อย่ายืนนิ่งเพื่อนอย่ายืนนิ่งเพื่อน อย่ายืนนิ่งอ้าวเรียบร้อยแตกแตกสองแตกสองแตกสองแตกสาม ไปลูก จะตายแล้วเพื่อน ฆ่าไปแปดแล้วครับ อย่านะแรดอย่านะแรดนี่โหเด็กผมเด็กผมมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาก่อน <laughs> เดี๋ยวตาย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  ถ้าเกิดเด็กเราจะตายนี่ให้รีบใช้ท่าสองเพื่อเรียกกลับมาครับไม่งั้นตัวเราจะไร้ประโยชน์มากไม่ให้กลับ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 ไม่ได้กลับหรอก ดูดูดูความแรงดูความแรง อืม นิดเดียว ดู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 เด็กผมดูเด็กผมข้าวไปตีมันลูกอืมจบซะก่อน ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเอ่อ Ishar ในตำแหน่ง support โรมมิ่งนะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับ item ก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมใช้ไปเมื่อตะกี้นี้ สำหรับ rune เดี๋ยวผมจะออกไปเดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูว่า rune ที่ผมใช้เมื่อกี้คือ rune อะไรนะครับ นี่ครับผมผมตั้งชื่อว่าเป็น rune Ishar เลยนะครับ โอเคครับผมรู้สึกว่าตาเมื่อกี้มันจะจบเร็วเกินไปงั้นเรามาเล่นกันอีกสักตาแล้วกัน กดแรงเลยครับ นี่ครับผมจะให้มาดูนะ ในตำแหน่ง mage ตอนนี้ Ishar ก็ยังอยู่นะครับ ในตำแหน่ง support ก็มี คือตอนนี้ Ishar เขาเป็น support เต็มตัวแล้วนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ออกเป็นของโรมก่อนอย่าลืม ตอนนี้เราจะออกเป็นอะไรดี เออออกเป็นล้างแล้วกันนะเอามาล้างในตอนที่โตโร่เขากระโดดเข้ามา แวนตามมันแล้ว เฮ้ยเขาเขามาป่วนป่าแล้ววะเขามาป่วนป่าแล้ววะวกเลยครับวกเลยครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ให้ไวครับ เฮ้ยโหเขาไล่ฆ่าป่าเราโอ้ยได้ด้วยมั้งนะนานนาน นานแล้วเราก็จะเป็นรายต่อไปหรือเปล่า นี่นี่เนี่ย นี่ทำลายจังหวะสวย สวยตายสองตายสองเฮ้ยโอ้โหไม่น่ารอดไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ ลุกวิ่งไปตีมันลุกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตายซะก่อนขาดใจตายโอ้สิ้นใจ โอ้โล่งสิ้นใจเลยเมื่อกี้ยืนมอบเถอะโตโร่ ทำอะไรอย่างนั้น ออกไปรองเท้า ต้านสถานะมาก่อน เพราะฝั่งนู้นเขาสตันเยอะมาก ซึ่งโรมทุกตัวควรที่จะออกรองเท้ากันสตันมานะครับ อ้าว แวนเราไปไหนนี่ แวนเราหลับอยู่หรือเปล่าเฮ้ยไม่ให้ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ยกูตีตั้งนาน จะมาฉกเหรอจะมาฉก จะมาฉกเหรอทุบมัน เข้าไปทุบมัน เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน เออเออ ตีมันตีมันโอ้ย แจกเห็ดไปหนึ่งที นี่แน่ นี่แน่ตายนี่แน่ นี่แน่ตายเลยแวนแวนถอยแวนแวนถอย วิ่งไปลูก วิ่งไป เงินก็พอกัน ตีมังกรอยู่หรือเปล่าเปล่า ดีมากแวน นี่แน่ เข้าไปจ้อแจ๊ลูกพอพอพอกลับมาบอกมากลับมากลับมากลับมารีบกลับมาเดี๋ยวตาย ส่งเด็กเข้าไปจ้อแจ๊นิดนึงนิดนึงโอ้ยเขาอยู่กลาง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  ยังไงเขาต้องเดินลงมาครับ เขาจะชนผม นี่แน่ นี่แน่ แวนแวนถอยแวน เอามันดิเอามันดิเอามันดิ คิดว่ามันถึกเหรอคิดว่ามันถึกมันโหดหรือเปล่า เอาไม่โดนแข็งสวย แข็งอีกรอบสวย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนมามอบซะมามอบซะ เดินช้าเหรอเดินช้าเหรอ ไม่มีแทงแล้วนะอย่าออกมานะอย่าออกมามั่วซั่วนะตายนะ ตายนะลาวิวตายนะ ขู่ครับขู่ครับเดินขู่เดินขู่เดินขู่ เออเดินขู่วิ่งไม่เป็นเลย ขู่กลับบ้านเลย เฮ้ยมาทำไมมาทำไมมาทำไมนี่ขู่ขู่ขู่ ตัวนะเตรียมตัวนะ เตี้ยวเตี้ยวเตรียมตัวเตี้ยวเตี้ยว หายใจลึกๆหายใจลึกๆเตี้ยวหายใจลึกๆ หายใจลึกๆอย่าตายนะเตี้ยว หายใจลึกๆไว้ ตาย ตาย ฝั่งเราไม่ตายเลยฝั่งเราไม่ตายเลยเฮ้ยผมออกก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน แจกเห็ดเอาเห็ดมาแจก นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยผมกลับก่อน งั้นตายโอ้ย การหายใจแทบจะตายเอง ห้าคนเล่นนี่จะตายฮะ เก่งจังหวะเมื่อกี้ คุ้มครับผม ออกล้างมายังไม่ได้ล้างอีกเลยเนี่ย ฝั่งนู้นเขาได้ล้างไปยัง เฮ้ยฝั่งนู้นเขาไม่ออกล้างด้วยว่ะแท้งเขาเขาคิดอะไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ผมเอง อย่า ไม่ รอดไปได้ไงเอามัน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 วิ่งวิ่งวิ่งตีสวย เดี๋ยวให้ขนมกิน ทำดี ทำดีต้องมีขนม ฮึด ฮึดฮึดแจกเห็ดแจกเห็ด แจกเห็ด เขามีอันติหรือเปล่าอีเฮ้ยเขามีอันติ เขามีอันติไปแล้ว อ้าวไปสวยแล้ว นี่แน่ แจกเห็ดไปก่อนหนึ่งที แวนหายไปไหนมาเนี่ย ไม่ให้กลับหรอก นี่แน่ นี่แน่ ออกมาลูก ตีป้อมเขาก่อน กลับครับผมกลับครับผม เลือดน้อยขนาดนี้เฮ้ย แจกเห็ด แจกเห็ด แจกเห็ดสวยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ เตี้ยวมาได้เตี้ยวแข็งได้โหจังหวะดีมากเลย มันก็คงโดดใส่ผมอะ เราจะออก ตัดเลือดมาด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมออกจอกเกาะก่อนดีกว่า ไม่ต้องสลับแล้วไม่ต้องสลับแล้ว เลยป้อมกลางเขาครับ ลาวิวเหรอลาวิวจะเอาหรือเปล่าลาวิวจะเอาหรือเปล่า มาสิมาสิมาสิ เดินขู่เดินขู่นี่เนี่ยจะล็อกเหรอจะล็อกเหรอ จะล็อกนี่เนี่ยล้างล้างขังจังหวะนี้ต้องขัง แตกแตกนะโดดมาอย่างนี้แตกนะเออเอาสิเอาสิเอาสิเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนอึดนี่เนี่ย ทำอะไรทำอะไรเหรอ เอามี flicker นะ เอ้ยลูกออกมาลูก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  ลูกก็โหดเกิน รอยหล่อทั้งคู่นะครับทั้งลูกเราทั้งตัวเราแจกเห็ดไปหนึ่งที เป็นตัวที่ควรจะติดเมตา ให้แข่งไม่ค่อยมีใครเอาไปเล่นกันผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ตัวออกจะมีประโยชน์ขนาดนี้ เป็นตัวป่วนชั้นดี ครบเครื่องครับ ครบเครื่องเรื่องป่วน ฮึด นี่แน่ล็อกล็อกคู่ไปเลยล็อกคู่ไปเลยล็อกคู่ไปเลยนี่ ล้าง เพิ่มเลือดนิดหน่อย เอา คิดจะห้าวมันเหรอ ห้าวผิดที่เลยหนู ห้าวผิดที่แล้ว เลยแค่นี้ก็สู้นะเลยแค่นี้ก็สู้นะนี่เนี่ยเฮ้ย อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ได้แค่นี้อ้าวโดนอะไรอ่ะโดนอะไรตายอ่ะ ตีมันลูกอย่าไปยอมอย่าไปยอมวิ่งให้สุดวิ่งให้สุด แล้วขาดใจตาย เฮ้ยช่วยไปสิบเอ็ดแล้วอ่ะ สุดจัดแต่ตัวเนี้ย วิ่ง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  เฮ้ยพวกเรากำลังต้องการกำลังเสริมรีบไปเร็ว กดท่าสองเพื่อวิ่งเร็ว ไม่มีใครมาช่วยแทงของเขาเลย <laughs> เออ เป็นแทงที่สมบูรณ์แบบมากรับตีนให้เพื่อน แจกเห็ด ยังไม่มีเห็ดมาแจก ไปไหนแจกเห็ด นี่แน่ อย่างนี้ต้องแจกเห็ดทำอะไรทำอะไรล้าง ล้างเลย ผมขอละกันหนูขอละกัน ทำอะไร ทำอะไร โซโล่นายเลือกฝั่งที่ผิดแล้ว นายเลือกฝั่งผิดแล้ว ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน ติดอยู่กับก้อนหินนั่นแหละ ตึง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  ออกมางี้ก็ไม่ต้องกลับสิครับออกมางี้ก็ไม่ต้องกลับสิครับเอ้าโดดไปติดอีก โดดไปติดอีกโดดไปติดอีกอยู่ดี นี่นะนี่นะนี่นะ ตีเลยตีเลยออกมาลูกเดี๋ยวตายโอ้ยโอ้โหย ลุ้นแทนนะ ลูกผมนี่ห้ามตายเด็ดขาด ลูกตายนี่ก็ผมก็กลายเป็นบอทเลยเดี๋ยวผมจะดักฮะ จะรอดัก โอ้โหไม่ทันละ รอดักมาให้เขาเดินกลับ จะกลับหรือเปล่าจะกลับหรือเปล่างงไปสิงงไปสิ ทางก็โล่งแต่ทำไมถึงกลับไม่ได้งงมาสิงงมาสิ ตึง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 ลาวิวลาวิวลาวิว คิดให้ดีคิดให้ดีลาวิวเอาโห ยังไม่ทันทำอะไรเลย เลือดไหลเป็นหยดน้ำ จบเลยละกัน ข้อสุดนะครับตัวนี้ สุดสวยครับ แจกไลค์หน่อยแจกไลค์หน่อย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Ishar ในตำแหน่งของ Roaming Support นะครับ และนี่ก็คือเซตไอเทมที่ผมใช้นะครับผม โอเคครับ Ishar ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นทางเลือกที่ดีที่จะหยิบมาเล่นในตำแหน่งของ Support นะครับ เพราะ Ishar นี่เป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับ มีทั้ง stun มีการ ทำลายจังหวะ มีทั้งล็อกด้วยนะครับ ล็อกหมู่อีกต่างหาก หรือว่าเป็นตัวที่ สุดยอดเลยจริงๆ ครบเครื่อง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม